ไปน้ำให้กินไปน้ำยายหน่อย
ทิ้งอีกแล้วเหรอครับโอ้ ทิ้งอีกแล้วเหรอ
ตัดทิ้งอีกแล้วค่ะส่วนที่สองแล้ว
ทิ้งแล้วครับเพราะว่าไอ้เท่าแก่ทะเลาะกันเนาะ
ไม่ใช่เท่าแก่กับยาย
เออ
กับอีโม
เท่าแก่กับนั่นนะครับนี่
อีโมนี่ฟังเขาจะพูดให้ฟัง
พูดให้ฟังก่อนนะ
อีโมนี่ไม่อยากตัดนะคะอยากกลับบ้านแต่ว่าผักมันได้อยู่ผักเน่ามั่ง
อืม
ได้มั่งอย่างเงี้ยเท่าแก่ก็อยากจะให้ตัดแต่ทีนี้เขาอีโมไม่อยากทำ
อืม
ก็อยากกลับบ้านแล้วได้เงินเต็มอย่างเงี้ยก็เลยทะเลาะกัน
อืม
แล้วทีนี้ตอนนี้คนเกาหลีก็กลับไปแล้วขอให้คนไทยตัดทิ้ง
ขอให้คนไทยอยู่ตัดทิ้งไงไหมก็ไม่มุมคนไทยนะไม่มุมคนไทยนะครับผมนี่มีฟิลิปปินส์ด้วยครับฟิลิปปินส์อยู่3 คน
เนี่ยค่ะตัดทิ้งอย่างนี้
นะครับจัดทิ้งกันครับผมครึ่งวันนี่ เดี๋ยว ครับผมมีหลักฐานคลิปยาวอยู่ครับผมนี่ <laughs> หลักฐานคลิปยาวตอนไอ้ boxing กัน นั่นเท่าแก่นั่นเท่าแก่ผู้หญิงก็อยู่นั่นครับตัดทิ้งก็คงจะเสียดายมากเลยนะครับผม ผมก็ยังเสียดายเลยนี่สวยครับ ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับผม คงจะสุดท้ายแล้วครับผมที่เห็นสวนเห็นพวกเราอยู่สวนผักกาดนะครับ ว่า จะ ฮะ มันจะเป็นส่วนสุดท้ายเนี่ยสวยครับผมเนี่ยโอ้สวย
นี่สวนสุดท้ายแล้วค่ะไม่ได้ตัดแล้วใช่ไหม
ส่วนสุดท้ายแล้วส่วนสุดท้ายแล้วครับไม่ได้ตัดแล้วครับเนี่ยดูอ่ะสวยไม่สวยนะเนี่ยสวย
แล้วก็จะถึงฤดูการปลูกใหม่แล้วทีนี้
เนี่ย ดูดิสวยมากเลย นะ
แต่อีโมไม่อยากทำนะคะ
แต่ว่า
อีโมทะเลาะกับเท่าแก่ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ นะ เขาไม่อยากทำ เลยทะเลาะกันกับเฒ่าแก่
เขากลับบ้านไปแล้ว
เขากลับบ้านไปแล้ว
เหลือแต่พวกเรา
เดี๋ยวจะมีคลิปให้ลงให้ดูอยู่
ดูสิเอาสวนนี้ตัดทิ้งยังไง
ฮะ
สวนนี้เอารากตัดรากอย่างเดียวไม่ได้ตัดเหมือนสวนนั้นเนาะ
ไม่ใช่ตัดมันส่วนนั้นอันนี้คนละส่วนนะเนี่ย
จะได้ไม่เหนื่อย
พอดีทำงานนี่ก็ ทำเฒ่าแก่เขาให้ล้มหักคออย่างนี้ หักอย่างนี้แล้วก็ตัด
จะได้รื้อพยางง่ายๆค่ะ
ก็อย่างเงี้ย นี่ตัดรากออกนิดเดียว เดี๋ยวนะ ส่วนนี้ นี่ไงตัดออกเงี้ย 3 นาทียัง
ยัง
ตัดออกอย่างนี้นะครับนี่ ดูสวยหัวใหญ่เนี่ยดูดิ เนี่ยหัวใหญ่มากเลยเนี่ย ทิ้งอย่างเดียวเลยครับผม มีข้างล่างอีกนะไม่ใช่มีแค่นี้นะเนี่ยมีข้างล่างอีก
ตัดไปอีก
เสียดายครับ
ตัดอีก โอเค
ฮะ โอเคครับเจอกันใหม่